ส่วนโกนธัญญพรามได้ทราบข่าวพระมหาบุรุษออกบวชแล้วก็ดีใจรีบไปหาและชักชวนบุตรของเพื่อนพรามทั้งเจ็ดที่เคยร่วมทำนายพระลักษณะด้วยกันแต่มีเพียงสี่คนเท่านั้นที่พร้อมใจกันออกบวชจากนั้นจึงชวนกันออกสืบสอกตามพระมหาบุรุษพรามทั้งห้าที่ออกบวชนี้ คือโกนธัญญะวัปปะภัทธยะมหานามะและอสชิได้รับขนานนามว่าปัญจวัคคีต่อมาปัญจวัคคีทั้งห้าได้ติดตามพระมหาบุรุษตามสถานที่ต่างๆจนพบพระองค์บำเพ็ญเพียรจึงอยู่คอยปรนิบัติรับใช้ โดยหวังว่าเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจะได้แสดงธรรมโปรด